อยากให้เบิ่งบรรยากาศของประเทศเดนมาร์ก ตอนนี้3 ทุ่มจ้ะ แดดยังจ้าอยู่เลยจ้ะ แดดยังจ้าอยู่เลย พามาเบิ่งสวนผักไทยจ้ะ สวนผัก อันนี้มะเขือเทศกับกระเทียม อันนี้สตรอเบอรี่จ้ะ กำลังสุกเลย ต้องปิดไว้จ้ะ เดี๋ยวนกมากิน อันนี้ก็เพิ่งหว่านผักกาดไป อันนี้ผักอีตู่จ้ะ แต่สิรอดบ่รอด ถนอมคือจั่งหยังนี่ เฝ้าทุกมื้อ อันนี้ผักชีหอมจ้ะ ไผอยู่เดนมาร์กสิอยากได้ผักชีมากินก็มาเด็ดเอาเด้อจ้า มาถอนเอาเลยนี่ หลายคัก กินบ่ทันดอกจ้า เดี๋ยวมันก็แก่ ถ้าแก่ก็สิคงสิได้เก็บฮากมันไว้อย่างเดียว นี่จ้ะ พอได้กินแล้วจ้ะ กระจอกกระแจกอย่างละเล็กละน้อยผสมไป เพิ่งหว่านก็มีจ้ะ อันนี้ก็หอมแดง ผักแพว ผักแพวนี่ก็ซื้อมาจากร้านค้าอยู่เดนมาร์กนี่จ้ะ ต้นละ 20 โครน ต้นละ 100 ได้มาสองต้น อันนี้ก็อิหยังเกาะ ผักสะระแหน่บ้านเฮาจ้ะ อันนี้ก็ต้นแพ บ่ทันได้ใหญ่ดอกจ้ะ เดี๋ยวต้นใหญ่ก็สิถ่ายมาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ล้อมรอบ <laughs> ด้วยตึกสูงจ้ะ แต่ก็มีสวนเนาะ มาใหม่ๆ 7 ปีที่แล้วบ่มีตึกจ้ะ ผ่านไป 7 ปี ตึกรอบเลย อันนั้น 7 ชั้น อันนั้น 12 ชั้น ถามว่าจะนอนจั่งใด นอนได้คือเก่าจ้ะ หลับคือเก่า บ่เป็นอุปสรรค แจ้งก็หลับคือเก่า ปิดม่านสีดำเอาจ้ะ